สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่องนัทหมีนะครับอ่าวันนี้เราจะมาคุยกันมันจะไม่ใช่เรื่องของของเล่นนะ เพราะว่าพวกของเล่นเดี๋ยวผม ยังไม่ได้ทำคลิปนี้นะครับ แต่ว่าคลิปที่จะคุยเนี่ยคือเรื่องของ อ่าหูฟังนะครับ ก็คือมีอ่าคำถามที่ผมเจอหลายครั้งนะครับ ในเพจของหูฟัง Soundpeats นะครับ เป็น Soundpeats รุ่นอันนี้ที่ผมใช้ตัวนี้ที่มีปัญหาเนี่ยคือ Soundpeats รุ่น ที ทู นะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็คือปัญหาที่ผมเคยเจอเนี่ย มันมีอาการก็คือหูฟังสองข้างนะครับ มันไม่ sync กัน นะ ก็คือมันฟังได้แค่ข้างเดียว ตอนนั้นที่ผมเจอปัญหาคือฟังได้แค่ข้างขวานะครับ และข้างซ้ายมันมันมันแยกกัน มันขึ้น อาการของมันคือขึ้นเป็นชื่อยี่ห้อนี้สองอันนะครับ ในบลูทูธนะ เหมือนกับสองตัวนี้มันเป็นคน คนละอันคนละคนละตัวกันเลยนะครับ ก็คือ sync ได้ทั้งคู่นะ ซ้ายหรือขวา แต่มันจะไม่ sync เป็นคู่กันนะครับ sync ได้แค่ข้างเดียว นะ เป็นข้างซ้ายข้างขวาเลย ทีนี้ ในการแก้ปัญหาเนี่ยเบื้องต้นนะครับของ ในเพจเนี่ยเวลาเขา reset เนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้มีมีวิธีแก้ปัญหาหลายวิธีนะ แต่ว่าถ้าเป็นของ Official เนี่ยเขาจะให้เราใส่หูฟังไปในตลับแบบนี้ แล้วกด แล้วกดด้านบนอย่างนี้ห้าครั้งนะครับ เพราะว่าเพราะว่ารุ่นนี้มันไม่มีปุ่ม reset มันไม่มีปุ่มเลย มันมีแค่ที่ชาร์จอย่างเดียวนะครับอ่าก็คือกดตัวนี้ห้าที นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า เสร็จแล้วหูฟังมันจะขึ้นสีฟ้ากระพริบทั้งคู่อ่าแล้วก็ปิดฝา เขาจะเขาจะทำการ reset และ sync ใหม่นะครับ แต่วิธีนี้เนี่ยที่ผมลองอ่ะมันใช้ไม่ได้นะครับ แล้วผมก็ลองไปหาวิธีไม่ว่าจะกดค้างกดอะไรเนี่ยก็ไม่ได้เลยนะครับ ทุกวิธีใช้ไม่ได้ ทีนี้ก็เลยตอนนั้นก็ทำใจไปละนะ ก็เลยบอกว่าเอางี้ ไม่ใช้ละซื้อใหม่ดีกว่า ก็ไปซื้อรุ่นอื่นมาใช้นะ ตัวนี้ก็เลยผมก็เลยลอง ไม่ได้ลองไม่เรียกก็บังเอิญดีกว่า อ่า ผมก็เปิดแล้วก็เอามาวางทิ้งไว้อย่างนี้เลย ให้แบตมันหมด มันก็จะเปิดเนี้ยแล้วก็หาไม่เจอกระพริบกระพริบอยู่เนี่ย มันก็จะกระพริบกระพริบไฟมันก็จะกระพริบ อ่า เราก็ปล่อยให้แบตมันหมดเลย หมดทั้งคู่อย่างนี้เลย อ่า แล้วจนถึง ถึงเวลาเราก็กลับมาไปทำธุระข้างนอกกลับมาแบตหมดละ มันก็กะว่าจะเก็บนะ ก็ใส่ชาร์จเหมือนเดิม ปิดไป วันรุ่งขึ้นมาลองใช้อีกที อ้าว sync กันเฉย <laughs> อ่า ก็เลยบอกว่าถ้าใครที่ลองวิธี reset แบบที่มันแตะๆแล้วเนี่ย หรือจะอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ไม่ได้ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ คือปล่อยให้แบตหมดออกมาจากกล่อง ทิ้งไว้ให้แบตหมดเลย แล้วค่อยจับใส่กล่องใหม่นะครับ ลองดูนะครับว่าใช้ได้ก็โชคดีไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ วิธี reset หูฟัง ที ทู แบบ ไม่ใช่ Official ไปนะครับ